มีคำพังเพยว่า คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย หมายถึง การร่วมมือร่วมใจกันกระทำกิจทั้งปวง ย่อมดีกว่าทำคนเดียว เพราะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนั้น นอกจากจะมีประสิทธิภาพด้านกำลังงานที่เพิ่มขึ้นแล้ว ก็ยังได้ช่วยกันเสริมสร้างจุดด้อยจุดเด่นซึ่งกันและกันอีกด้วย ความคิดของคนก็เช่นกัน จะต้องมีหลักคิดสองหลักประกอบกันอยู่เสมอ ความคิดนั้นจึงจะเปล่งศักยภาพสมบูรณ์ นั่นคือศรัทธากับปัญญา ศรัทธาคือความเชื่อ ปัญญาคือความคิด คนที่เอาแต่เชื่อโดยไม่คิด จะกลายเป็นคนงมงาย คนที่เอาแต่คิดโดยไม่เชื่ออะไรเลย จะกลายเป็นคนวิปริต ท่านเปรียบว่าศรัทธากับปัญญา เปรียบเหมือนวัวสองตัวเทียมเกวียน ซึ่งจะต้องเดินให้เสมอกันไป จึงจะลากเกวียนไปสู่จุดหมายปลายทางได้ ศรัทธากับปัญญาจะต้องมีเสมอกัน ความคิดและการกระทำจึงจะสมบูรณ์